มึงรู้ไหมเออใช่ใจ่รู้ใจรักนใจรัษาดีเกินเอใจรวย้เอยสาุคนตายอะบุญเนี่ยทนตายไปเลยเอาไปได้แต่บุญนี่ลยยย bị gì phải tháo bỏ mẹ ấy nói gì thế này không bỏ

พี่จะกันพบก็ <coughs> <estás? Ch�3> <coughs> <sh> <fluoh> <ck> <laughs> เาขโรไมใ่อห้กันนี่แหละนนี้ใหดื่้นเยวเดยวมดอนนีนูขอได้ไหมอันนี้หนูขอได้ไหาอไปเลยใครหยิบก่อนก็ได้ก่อนเลยไม่ได้ลุใไปเนาะไม่มีวัดคิ้วใครหยิบไปไว้เลยหยิบไปเลยอ่ะเอาจะมีแถมอีก ใจจะทำไม่ไหวแล้วหน้าคงจะไม่มีนะมั้งไม่ไหวอยู่ไหมเมันเนี่ยอิสระเลยประวัติเหตุเอลยแล้วก็เป้นเด็กแตก